ตอนเช้านะครับสวัสดีตอนเช้าวันนี้นักท่องเที่ยวก็มาแต่เช้าเลยนะครับ ดูเด็กอ้วนของเรา ยังไม่ได้อาบน้ำนะครับ ผมก็มาต้อนรับนักท่องเที่ยวก่อนนะครับ นี่มีแต่คนอยากจะป้อนให้กินนะครับ มาดูความน่ารักของน้องภูพิงกันได้นะครับผม ดูครับ โอ้โหนะครับดู ว้าวุ่นเลยนะครับ นี่กินอะไรอีกอ่ามีทั้งฟักทองนะครับ มีทั้งกล้วย ฝรั่งเขาสั่งเองนะครับ สั่งเองสั่งบนบนเองด้วยนะครับผม มีทั้งอ้อย มีฟักทอง มีกล้วยนะครับผม ฟักทองกินไหมอ่ะไม่กินนะครับ จะเลือกกินหน่อยอ่า อาปากอาปากดูดิ อุ้ยอ่า กินไหมกินอ้อยไหมกินอ้อยไหม นี่นะครับ บรรยากาศที่ฮักช้างของเรานะครับ เช้านี้นะครับ นักท่องเที่ยวมาเต็มเลยนะครับผมนี่ เอฟ ซี เยอะ เอฟ ซี เยอะโอ้โห เอฟ ซี เยอะลูกชายเราดูมอมแมมแต่เช้าเลย วันนี้ท่องเที่ยวมาเช้านะครับผม
Si me sale corriendo, tengo ya.
Venga, una foto.
Eso no quiere. Lo tenemos mareado al pobre.
บอลสูงลูกบอล
No ha terminado.
เยอะเยอะเยอะ
Acércate ahora. Ahí,
Toma, chiquitín.
No. Venga. Pide otra vez.
เต้นนะเต้นยกขาดิเต้นนะยกลุกอ่า dancing dancing
Bombón, bombón. Bombón, bombón, bombón.
De plátano al pobre.
Se van a poner malos, eh, tanto comer.
No se le doy.
Ya se los da sin mirar y todo, ¿eh? Mira, mira. Ellos se lo comen todo.
อ่ะปูพิงกอดกอดคุณป้าหน่อยกอดคุณป้าหน่อยโอเค kissing kissing บอลสูงบอลสูงชุงมึงบอลน่ะ
Pero baja la trompa que no vemos.
ว้าว
No me quiten los
โอเคครับนู้นนะครับก็จะมีแม่เหลืองกับกุศลอยู่ฝั่งนู้นนะครับนี่จะเป็นแม่ดวงตา นะครับ แล้วก็สิริพรของเรานะครับ แล้วก็แม่ห่มหนา น้องปูพิงเรานะครับ บรรยากาศที่ฮักช้างนะครับ ด้านนู้นก็มีช้างเรียงกันเลยเป็นแถวนะครับผมนักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับดูครับ เยอะนะครับ เด็กอ้วนเราอยู่ด้านบนนะครับ เด็กอ้วนเราไม่แย่งใครครับ นิ่งมากครับผม โอเคกอดกอดพิงกอดลูกพิงกอด อ่า hug you hug you kissing kissing kiss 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 you yeah kiss you <laughs> หักอยู่หักอยู่บนสูงบนสูงบน
Dale a otro.
เต้นยกขาดิเต้นหนึ่ง dancing dancing เต้นสูงสูง dancing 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 เอ้า dancing dancing เอาเต้นหน่อยเต้นหน่อยสูงเอา dancing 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 สูงสูงเอา dancing dancing เอาเต้นหน่อยเต้นหน่อยเออเต้นดิเต้นดิเอา dancing dancing สูงบนสูงบนสูงอ่าบนสูงจุงง bye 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 bye
Ahí está, luego lo manda el grupo.
โอ้โหเต็มเลยเช้านี้
Ah, sí, ah, sí.
อิ่มกินอิ่มครับ ลูกชายเรา เอาเต้นนี่ต้องเต้นนายกขาดิต้องเอา dancing dancing ต้อง dancing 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 bye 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 วิ่ง bye bye ก่อน bye bye ลูก bye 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 นะครับ
Ahí no venga ahí.